สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คอร์สการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Capcut นะครับ โปรแกรม Capcut เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นโปรแกรมน้องใหม่นะฮะที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดได้ในเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าสามารถเรียกเสียงฮือฮากับจากบรรดาเหล่าวิดีโอครีเอเตอร์จากทั้งโลกได้อย่างมากมาย ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าโปรแกรม Capcut เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ปล่อยออกมาให้เราดาวน์โหลดได้ฟรี แต่ว่าประสิทธิภาพใกล้เคียงหรือว่าเทียบเท่ากับโปรแกรมการตัดต่อวิดีโอ ระดับมืออาชีพที่ราคาแพงนะครับหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว แต่ว่าจริง ๆ แล้วนะครับโปรแกรม Capcut เองเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นโปรแกรมน้องใหม่ซะเลยทีเดียวนะครับหลายท่านรู้จักโปรแกรม Capcut นะครับผ่านการใช้งานการตัดต่อวิดีโอบนสมาร์ทโฟนมาก่อน ก็มีทั้งบน Android นะครับ มีทั้งบน iOS แล้วก็ครีเอเตอร์ทั้งหลายก็ใช้งานกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมนะครับว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้อย่างง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพสูง และตอนนี้นะครับตัว Capcut เองเนี่ยก็ได้ออก Desktop Version ที่ให้เราสามารถติดตั้งการใช้งานโปรแกรม Capcut บน Windows แล้วก็บน Mac ได้แล้ว ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจนะฮะของสายวิดีโอครีเอเตอร์ที่เน้นการทำงานอย่างจริงจังบนคอมพิวเตอร์ ตอนนี้นะครับก็มีครีเอเตอร์หลายคนนะครับก็ทยอยดาวน์โหลดทั้ง 2 แพลตฟอร์มนะครับไปติดตั้งแล้วก็ตัดต่อทดสอบกันแล้วนะครับแล้วก็มีรีวิวออกมาเป็นไปในทางบวกนะครับว่าเป็นโปรแกรมที่ดีมีประสิทธิภาพ ทีนี้เราจะมาลองดูฟีเจอร์นะครับว่าฟีเจอร์ที่สำคัญของโปรแกรม CapCut เนี่ยมีอะไรบ้างนะโปรแกรม CapCut เนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดเด่นก็คือว่าเป็นโปรแกรมที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ไม่ได้กินทรัพยากรของคอมพิวเตอร์มาก ดังนั้นหมายความว่าเรื่องคอมพิวเตอร์ที่เราขายอยู่ในตลาดราคาตั้งแต่ระดับ 20,000 กว่าบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างราบรื่นนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อคอมพิวเตอร์สเปคสูงมาใช้งาน ข้อที่ 2 ก็คือว่าเป็นโปรแกรมการตัดต่อที่ใช้งานง่าย user interface หน้าตาหน้าจอนะครับก็เรียบง่ายทำให้บรรดาครีเอเตอร์ที่เริ่มต้นใช้งานเนี่ยนะครับก็สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับมืออาชีพเลยทีเดียว ฟีเจอร์คำสั่ง Effect Transition นะฮะมีให้ครบครัน โดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปดาวน์โหลดมาเพิ่มเติม และที่สำคัญที่สุดนะครับต้องถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอันนึงนะครับของ CapCut ที่โปรแกรมตัวอื่นไม่มีนั่นก็คือว่า CapCut จะมี Library เพลง ให้บรรดาครีเอเตอร์ได้เลือกใช้มากกว่า 300,000 เพลง อันนี้ยังไม่รวม Sound Effect ต่างๆด้วยนะครับก็จะเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับของบรรดาเหล่าวิดีโอครีเอเตอร์ทั่วโลกเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของการเลือกใช้เพลง ทีนี้เราลองมาดูตัวสเปคคอมพิวเตอร์กันดูบ้างนะครับว่าสเปคคอมพิวเตอร์นะครับที่บอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สเปคสูงนั้นเนี่ยนะครับประมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะพอใช้งานได้ เดี๋ยวนี้จริงๆแล้วก็ตั้งแต่ CPU นะฮะตั้งแต่ตัว i3 i5 นะครับใช้งานได้ละนะครับเริ่มต้นตัว Windows นะครับก็ขอให้เป็นตั้งแต่ Windows 7 64 บิตขึ้นไปนะฮะจนกระทั่งถึง Windows 11 ก็ใช้งานได้ Hard Disk นะฮะขอให้เป็น Hard Disk ที่เป็น SSD นะครับก็จะได้เป็นฮาร์ดดิสก์ที่มีความเร็วสูงนะครับทำงานกับไฟล์วิดีโอได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่หน่วง ตัว GPU นะฮะของกราฟิกการ์ดเนี่ยก็ตั้งแต่2 GB ขึ้นไปก็ใช้งานได้ละแรมของคอมพิวเตอร์นะครับเริ่มต้นที่4 กิกแต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับก็ควรจะเป็น8 กิกขึ้นไป ก็จะทำให้การตัดต่อนั้นราบรื่นมากขึ้น กราฟิกการ์ดจะ onboard หรือจะเป็นการ์ดจอแยกก็ใช้งานได้ทั้งสิ้นนะครับรวมถึงตัวมอนิเตอร์นะฮะตัว display ก็ความละเอียดตั้งแต่ 720p นะครับไปจนกระทั่งถึง High Def นะครับไปจนกระทั่งถึง 4K นะฮะก็สามารถใช้งานตัว CapCut ได้เช่นกัน ส่วนฟีเจอร์นะฮะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนกับพื้นฐานโปรแกรมตัดต่อโดยทั่วไปนะครับ สามารถ Import วิดีโอมาใช้บนไทม์ไลน์ได้ ตัดต่อได้คำสั่งการตัดต่อก็มีให้ครบครัน จุดเด่นอีกอันหนึงก็คือใส่ Lookup Table หรือว่า LUT ได้นะครับ ตัว LUT หรือว่า Lookup Table นะครับหรือบางคนเรียกว่า LUT เนี่ยนะฮะก็จะเป็นคำสั่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับการแก้สีแบบสำเร็จรูปนะครับสามารถดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เอามาใช้งานกับไฟล์หรือกับ RAW ไฟล์นะฮะไฟล์หรือการถ่ายวิดีโอแบบ Log นะครับตามกล้องยี่ห้อต่างๆเนี่ยนะฮะสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับสีก็ถูกเปลี่ยนนะครับเป็นไปตาม preset ที่ LUT กำหนดมา นอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถใช้งานพวก chroma key ทำ green screen นะครับแอนิเมชันนะครับได้อย่างครบครัน มีเรื่องของเอฟเฟกให้เลือกใช้ มีเรื่องของ transition ให้เลือกใช้ได้อย่างฟรีๆ เยอะแยะ ส่วนเรื่องของการ Export นะครับก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมฟรีที่ Export ได้ตั้งแต่ระดับ Full High Def ไปจนกระทั่งถึง 4K เลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญ Export แล้วไม่มีลายน้ำไม่มี Watermark ด้วยนะครับก็ทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดาวิดีโอครีเอเตอร์จากทั้งโลกนะครับก็สามารถทำงานได้ตั้งแต่ระดับ พื้นฐานนะครับไปจนถึงมืออาชีพ และทำงานในระดับ commercial ได้เลย ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับก็จะเป็น Overview คร่าวๆนะครับของตัวโปรแกรม CapCut นะครับซึ่งใน EP หน้านะครับผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ทดลองการติดตั้งโปรแกรม CapCut ลงไปในคอมพิวเตอร์กันนะครับว่าจะมีวิธีการมีกระบวนการอย่างไรบ้าง และติดตามได้ใน EP หน้านะครับ